ก็สวัสดีนะครับมิตรรักสายปั่นทุกท่านผม น้องต้นข้าวสายปั่นนะครับ ก็ไม่ได้อัดนะครับเมื่อกี้เอาเรามาเริ่มอัดกันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ bet 100นะครับเข้าพอดีครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หาทุนมา ไม่กี่บาทนะครับสำหรับ Wild West Gold นะครับ ต้องใช้ทุนเยอะสักหน่อยครับ Wild West Gold นี้ วายคูณ5มาต้องให้วายเต็มจอนะครับต่อได้ตังค์ครับ เพราะว่า Wild Gold เกลือสุดๆนะครับช่วงนี้ไม่รู้เกลือไม่เกลือเรามาชมกันนะ โอ้มาแล้วครับดาวครับ บวก4 free spin ครับ สวยครับสวย ก็ไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับให้ชมเพื่อความบันเทิงครับโอ้วายมานะครับ คูณ3คูณ2คูณ5มีหมดนะครับ ตัวแพงหน่อยตัวแพงหน่อยวายช่อง3ลงหน่อยเจช่อง4ลงหน่อย วายช่อง4เพื่อน โอ้โหสวย มีก้าไหมเท่าไหร่ครับ 3,000 นะครับ สวยครับถุงทองครับโอคิวครับ ไหนไปครับเท่าไหร่ครับ 1,600 นะครับ โอ้โหดอกนี้ครับ 2,975 บาทครับ แตกรัวๆครับแบบนี้โอ้โห พี่น้องแตกรัวครับ 2,185 บาทครับ โอ้โหแตกรัวครับ 4,020 นะครับ โอ้โห บันเทิงเริงใจนะครับดอกนี้ โอ้เซน Channel ไปแล้วนะครับ ปล่อยตังวิ่งเลยนะครับปล่อยตังวิ่ง มากูดูกันครับว่าได้เท่าไหร่นะครับ เป็นแนวแต่ตัวถูกนะครับถ้าตัวแพงมาในอำเภอมานั้นน่ากลัวครับพี่น้อง โอ้มาดูตังวิ่งกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ สำหรับ น้องต้นข้าวสายปั่นด้วยครับ ขอคนหนึ่งไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สงสัยวันนี้จะจบเร็วเลยนะครับ โอ้เจน Channel ครับโอ้ 7,000 ไปแล้วนะครับตอนนี้ 7,975 บาทเลย ที่ท้ายครับ มาชมครับ โอ้โห เซ็นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ไป 20,000 แล้วนะครับ ถึง 30,000 หรือเปล่าครับ 3 นาทีรู้เรื่องครับสำหรับ Wild West Gold นะครับ ตอนนี้ 33,090 บาทนะครับ ผมจะไปต่ออีกสักนิดนะครับ ปล่อยไปต่อเลยครับ อีก 40 รอบ ผมว่ายังเข้าดีอยู่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บาย